นี่อันหนึ่ง มาแชร์กัน โอ้ย นี่สวิตช์มือเบรก มันเสื่อม ของเบิกศูนย์น่าจะ สองร้อยกว่าบาท นี่ผมไปเจอเทียบเปิดว่ามันเหมือนกับของตระกูล Honda ครับใช้ปั๊มเดียวกัน รู้สึกเหมือนของโซนิกก็เลยเทียบโซนิกไปใช้ดูที่เป็นของเทียม ของเทียม สี่สิบบาทห้าสิบบาท ก็เผื่อ เบิกแท้ก็ไม่แพงครับร้อยสองร้อยแต่ว่า ถ้าเหมือนใครอยู่ไกลอ่ะศูนย์อยู่ไกลอะไรเงี้ยก็ ซื้อของเทียบใช้ก่อน เหมือนกันเป๊ะเหมือนกันทุกอย่างเลยดู เดี๋ยวนะครับนี่ของแท้นะครับ นี่ของของเทียบ เทียบคือถ้าเทียบซื้อเบิกศูนย์ของ Honda ก็น่าจะห้าสิบบาทประมาณนี้ ผมเอาเร็วแถวบ้านมีขาย สี่สิบบาท ก็ใช้ได้ครับพังก็เปลี่ยน ความนุ่ม อันนี้แข็งกว่ากึบกว่าอันนี้นุ่มกว่าแต่นี้ใช้ไม่ได้ละลองใส่ดูใช้ได้ไหม เทสเสียบดูก่อน เปิดสวิตช์ ติดไหม ดู นี่ติดนี่ต้องดับโอเค